ดูนะโอ้ยจ่ายกับมือเลยเออนัดจ่ายกับมือเลย
เข้าแล้วครับ
เข้าเร็วโอ้ย ผมปวดโอ้โชว์โชว์โชว์ระวังโดดโอ้บาด
ตวง
บาดรุน <laughs> ยังยิ้มได้แต่ไม่ปลื้อ
กัน
นี่ก็อันนั้นดาว
ครับ
ยำแล้วมีกระต้าได้ดีกับผมบอกเพื่อนบ้างดิ
จ่ายไง
จ่ายยัย <laughs> ในเลยที่ในที่ จ่ายยัย โอ้นี่กาตาดีนะครับผมกาตากองอันนัดวันนี้นะได้มาว่าเพื่อน สวัสดีครับ สวัสดีที่รายการท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมสาโรจน์วิถีใต้นะครับเด็กๆกันแล้วนะครับผม เรา คลิปก่อนนี้เราไปจอนกันในป่ายางนะซึ่งวันนี้เรามากันที่กลางตองกันแล้วนะครับ ตรงนี้รายได้ตันนะครับรายได้คน คงจะคุณน้าคุณตานะตรงนี้ก็คือวัวใหญ่นะ เด็กๆว่า พามาเลยตรงนี้สักตีครับผม ฮะ ได้แล้ว เคยได้ สว่างได้เหรอ ว่าไปเลยกันที่กับผมนะเก๋ๆเก๋ๆไม่ได้
ที่ห้องเลย
ตัวปูนี่
ครับ
ดูเอาแล้วเอาเงิน
เอาละ
เอา
เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ น้ำแดง
ตัวตามอย่างคนอย่าง
น้ำเป็นที่ตองเลยครับไม่ใช่น้ำแดงโอ้น้ำช่วยนี่โอ้ ตัวสองเสงี่ยมเลยนะอยู่นะ นี่มากันนกก้นนะครับ เสือที่เกี้ยวนานัดนะครับ เสือสีเหมือนหนองปัด เสือสีเหลืองบาดเสือสีแดงเปานะ คนนี้ ไม่เอาเลยตุ่มตะ
อะไรนี่
มันคนนี้ดนนะ แล้วก็ โซ่ กระบุนกว้ากระเที่ยงหลันมาน้อยๆนะครับ แต่อากาศกำลังดีนัวไฟไฟนัวเมฆพ้นขึ้นแล้วนัว นัว ได้ยินเสียงอะไรมั้ง
กว่าลง
กว่าโรง <laughs> กว่าโรงแล้วนะครับไม่ปลื้มไม่ปลื้มนะครับตรงนี้แดดอย่างดีก่อนนะ แดดอย่างดี ตรงนี้ตอนนี้กระจัดกระจายไม่ปลื้มนะครับผมตอนนี้อยู่ห่างๆก็ไม่ปลื้มเพราะว่า เหลนกันอยู่ แต่ถ้าว่าอยู่ที่รกๆนี่ต้องอยู่เก๋ๆกันนะครับนะ เนี่ยเดี๋ยวโจรห่างๆกันเอง อันตรายนะครับผม ไม่เห็นกันไม่จัดไรหรอก เอาแหละที่สัก10 นาที ว่าปลื้มมั้งแต่เดี๋ยว
น่าจะวัดนะ
กว่ากันลันมาแล้ว นี่แต่นี่ระวังนะน่าจะได้ปอบอดมั้งเลย
ตีแล้วมึงอย่ามากัน
ปอบอดหรือ
วัดไม่ว่าวัดหลังวัดหรือวัดหลัง
ไม่รู้เลยจับโขนซะ นั่นเออ ผมบอกเลยจังหวะ ดูนั่นโอ้ยใจกับมือเลยเออนัดใจกับมือเลย
ก็ได้ครับ
เข้าเร็วโอ้ย ผมปวดโอ้โชว์โชว์โชว์ระวังโดดโอ้ยแต่ว่าตรงนั้นก็ได้ไม่พื้นอยู่ในกากาก็ได้แต่ดูใต้เอง นั่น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 โอ้โหตัวเล็กก็นัดนะครับ
ตัวร้อง
เอาเลยตัวที่ช่องเร็วลงมาทางลงหน้าไปจ้ะ ระวัง
โอ้
ก้อย
ตัวเย็ด
ระวังอะไรเร็วคนนึง เดี๋ยวดิ
ตัวเย็ดนั้นได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนัดก่อนนัดโชว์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  นี่ครับผม โอ้โห
ตัวเย็ด
อีกคลิปมั้งไอ้คลิป
ตัวเย็ดเลย
กัดได้คลิปออกไปนู่นไป
ก็ติด
ติดเดี๋ยวดึงขึ้นมาจ้ะระวังเอา แต่ว่าเนี่ยแหละเดินแหละดีนะมันจะมีวอดเรานี่นี่เดินแหละดีเราอย่าแคบนะอย่าแคบนะ อย่าแคบอย่าแคบ อย่าแคบอย่าแคบ ตัวเล็กได้ไปแล้วครับได้นัดไปแล้วนะครับผม โอ้ ตรงนี้ดอกระกิดนะไม่ไกลมาหน้าเลยนะ ไม่ไกลมาหน้าเลย ได้แล้ว โอ้ตัวเติมไหม
ตัวเย็ด
ตัวเย็ดเขามาจ้ะ เอาเบาได้เออ ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน ตัวเติมไหม ตัวเย็ดจังหวะ เดี๋ยวไปเล่ตัวเนี้ยนะ
เดือดรูปแล้วตกใจ
มันเละเอานัดเอา กับมือเลย
อันนี้
เห็นตัวไหม เห็นตัวไหม เอาเหยียบมา เลยอีกคลิม ก็อีกคลิม มันแหละ โอ้ยคลิมมันแหละตัวเต้า โอ้อันนี้บอกข้าวไหม อันนี้แม่งแม่งแม่งเนียงกินได้กันได้หรอ พออย่างร้อยนะกัดด้วยดู เออ ตัวเดียวก็ได้บอก อย่าไปตามหลังเผืออะไรตามหลังเผือมาได้ไหม ต้องแยกๆกันไป เอาอย่างหน้ากระดานก็ไปเลือกกระดาน ไปเลย ไปหม้อใส่แก้วดีกว่า <laughs> ช้อนไปเรื่อยๆ ต้องใช้ความอดทนดู ปลากัดนั้น ร้อนนั้น ฝนมั่งนี่ร้อนก็หลายๆ นี่ฝนอีตก ฝนฝั่งโน้นลงมาแล้วนะครับ ฝนมาแล้ว ช้อนปลากัดนี่ครับ เหนื่อยนะครับ ไม่ใช่ไม่เหนื่อย แต่รถนี่ยังไม่ช้อนทีเดียว ใต้รูไว้เด็กอย่างเดียว ผมว่าดุน 3 นาทีผ่านไป ดุนยังไม่ได้ทีนะครับ เร็ว <laughs> มันก็มันนี่อะไรอ่ะ พอมา หลัวก็ปัดเอา เนี่ย กวด ทำไมกว่ามือ
มา
ว้า
ไม่รู้ยกมาแล้ว
ผมยกแล้ว รู้ไหม เอา เราต้องตัวแล้ว โอ้ย เอาได้แล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว เอาเปล่าวะ ตรงนี้ ตรงนี้เปล่าได้ตัวอะไรดิ ตัวเต่าเต็ดเนี่ย ตัวเต่าเต็ด เต่าเต็ดคือตัวเล็ก
ของผมนะ
นั่น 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 ป้าน โอ้โห ปัดได้แล้วตรงนี้ ปลากริมไหม ดูบ้านว่าหู้ตัว อะไรปลากัด ฮะ โอ้ เลยอยู่กะ ไหวเลย เดี๋ยวลุ้นดุนดิ ไม่ได้ตี ตัวหาได้แล้วมั้ยนี่ หาตัว
ได้ตัวเย็ด
ได้ตัวเย็ด
นี่ได้เดียว เอาไป เอาไปปลา
มันก้นไปก้นไก่ดีวะ ก้นนกมันตักยากแล้ว ไปดูก่อน เอา ร่อยจริงครับ เดิน โอ้ แสดงว่าปัดนี่มันนี่ ทีนี้ ปัดมัน ปัดมัน เผลอไม่ได้เนี่ย เอาเรื่อยเลย นี่ไปลงอัน ลงแล้ว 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 อ๋อ
เป็นเหมือนโคตร
แสดงว่าต้องคนไม่อยากได้นี่ต้องให้ตารู้ตึกกว่าได้ เดี๋ยวจะได้ทันที นี่ได้นี่เป้ปัดนี่ วัว มันได้จำติดเสียตัวแล้วนี่เบอร์ เอา ดูคนกันตามตาขึ้นแล้วล่ะนะครับผม เดี๋ยวเราว่าเราลบก่อนว่านะ นี่มันฝนขึ้นแล้ว เดี๋ยวตกหนักเลยวันนี้ ฝั่งนี้แดดครับ นะครับ แดดเปรียงๆ เลยนะครับผม ฝั่งนี้แดดเปรียงๆ เลย โอ้ย แต่ฝั่งนู้นฝนขึ้นครับ นู่นฝั่งตะวันออก ฝนตะขึ้นทางตะวันออกนี่นะว่าตกหนักพอสมควรเลย เดี๋ยวเราหลบก่อนว่านะครับผม ก็ช้อนปลากัดอยู่อย่างมันนะครับผม แต่ว่าฝนก็มากันแล้วนะ เราก็เลยต้องจบภารกิจกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ อย่าแต่ให้เด็กตากฝนเลยนี่นะ ของนี้ของเรามาตรงนี้นะ ได้หนึ่งตัว ปบในโวตแต่ว่าของเขา ไม่ เลยไม่เห็นน้ำกับที่ทองนะ ไม่ปลื้อให้ดูจำนวนโป นี่ก็กระเป๋าจากน้องนู้กัน เต็มเลย ของน้องดุน ได้หนึ่งตัว
มา
ยัง เดี๋ยวตาเด็ดแหละหนึ่งตัวก็เด็ดแล้วตาเนาะ
ต้น
บาท บาทรูน <laughs> ยังยิ้มได้แต่ไม่ปลื้อ
กัน
นี่ของอันนั้นดาว
ครับ
ยำแล้วมีกระต้าได้ดีกับผมบอกเพื่อนบ้างดิ
จ่ายไง
จ่ายยัย <laughs> ในเลยที่ ในที่จ่ายยัย โอ้นี่กาตาดีนะครับผมกาตากองอันนัดวันนี้นะนายมาว่าเพื่อน นี่ของใคร
ของผมอ่ะ
ของปัดนะครับรายด้านตัวเยอะๆกันดู
ผมซ่อนในตัวนะ
นะเดี๋ยวป้าไปฟ้อมกันแล้วตึงก็คอยมาเล่กันนะอย่างงามอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าลึกไปตัวนะ
โอเคล่าผู้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวฝนตกแล้วตรงแคบเหลานะครับผม นะเอาเราทั้งหมด7 คนก็ตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ